นั่นใครไหนกัน รถนั่น เสร็จแล้ว ยับยับ ก็พร้อมขี่แล้วนะครับตอนนี้ผมมาแป้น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 ดูกันนะหน่อย
ครับหลังจากนั้นเราก็มาที่งานรับปริญญาของ ไอ โอ กันครับก็ได้ดูรถตัวอย่างของน้องชายสุดที่รักเป็นคนที่เอาแฮนด์มาให้ผมใช้นี่เองแหละครับก็มาดูกันครับว่าจะเป็นแนวทางไหน อ้าว ไอ โอ มาพอดี
อะไรจะถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายรถถ่ายรถ
เอาดิไปดิ
แอคอาร์ต
เอ้ยเหี้ยสร้างภาพเหรอ
อ้าวเฮียเรียนจบอ่ะ
หลังจากที่เอารถมาให้มันถ่ายครับมันก็เตรียมตัวถ่ายรูปเต็มที่ครับถ่ายไปถ่ายมารู้ตัวอีกทีถ่ายรูปกับรถแค่สองรูปเองครับไม่คุ้มเลยขับมาทำไมวะ
ไอ้นี่เป็นไงบ้าง
ก็โดนค่ารุนเครื่องไป สี่พัน กว่าบาท
เออ
แล้วใครเอาอะไรมาแขวนรถกูเนี่ย
กู ช่างบอกว่าเหลืออะไรบ้างตอนเนี้ย
ช่างบอกว่าพร้อมขี่อันนี้เหลือทำเบาะนี่เบาะจะกลายเป็นอย่างนี้
เอ้ยแต่ชอบอ่ะชอบของกลินที่แบบแม่งมีจะงอยตรงนี้ออกมาด้วยนะ
เออ
เป็นไฟเบอร์ใช่ไหม
ใช่
เออเท่ดี
ไงบัณฑิต ยินดีด้วย
สวัสดีครับขอบคุณมากเลยสิทธินันท์ขอบคุณมากเลยที่มา
ยินดีด้วยเฮ้ยเรามาแคะรูปทีมงานไอ้นี่
นี่รถ บักหำ เราจะมาแปลงรถเราให้เป็นรถบักหำกันในเร็วๆนี้มันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ ขี่รถมาจากรามอินทราเพื่อให้มันถ่ายรูปไม่กี่รูปนะฮะ พอมาถึงก็ไอ้บักหำมันก็ขี่รถมาด้วย ก็ไม่รู้ว่าเราจะขี่รถเรามาทำไมในเมื่อมันก็มี prop ให้ใช้อยู่แล้ว นี่ภารกิจพิเศษเราจะไปทำอะไรนิดหน่อย ก็เดี๋ยวไปเจอโอกลางทางครับไปดูว่าจะไปทำอะไร ครับตอนนี้ก็ถึงตลาดอเงินแล้วครับ ก็ แหล่งรวมวัตถุซิ่งที่ใกล้ที่สุดในย่านรามอินทราครับ มาสั่งอะไรเดี๋ยวเซอร์ไพรส์อีกทีตอนนี้มาหาอะไรก่อน พ่อค้าแม่ค้าอยู่ไหมครับ มีไฟเลี้ยว เค อาร์ ไหมครับพี่ ขอดูหน่อยนะครับ โอเคใช่ ได้ไฟเลี้ยวแล้วของแต่งด้วย มันไม่เดินมาแหละก็เลย ไปเลย
And let the feelings overflow.
Useless trying to fight this. It's just
มาแล้ว จากสีเงินเป็นสีดำแล้ว เพราะไม่มีของเดิม ได้ของแต่งแทนนะครับ ก็ดีนะ ไม่ได้แย่ มีไฟก็ถือว่าดีแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านสติกเกอร์ ร้านประจำ เดี๋ยวทำสติกเกอร์แบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อันนี้บอกเลยฝีมือ อ่ะ มีเรื่องอัปเดตให้ฟังเยอะเลย
เออ ก็ เดี๋ยวตอนเนี้ย มีมีเริ่มเริ่มมีทุนทำต่อละแต่พี่โล
เออได้แล้วมั้ง
โอ้อะไรก็ได้ มีล้อหลังมีกันชนละ มีแบบพวกชุดเทอร์โบ ชุดข้างเทอร์โบอะไรมาครบหมดละ
อืม
เหลือกล่องตอนเนี้ย
อ่าอันเนี้ยสองพันหกห้าสิบ ซื้อเป็นทุนให้เอาไหม
เอา
เอาเอาไปเอาไปทำงานนะ ครับ ขอบคุณครับ เออ
เอ้ยเป็นเป็นของขวัญเรียนจบแทนได้ไหมอยากได้เป็นของขวัญเรียนจบอะแบบเริ่มต้นเส้นทางทำมาหากินอย่างนี้ได้ไหม
ได้ กูไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่มึงด้วย กูจะซื้อให้ เออ
โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อน
เออตามนั้น
ขอบคุณมากเลยครับ
ของขวัญรับปริญญาจันโอครับ เอาไปตั้งตัว เย้
จะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวสมใจแล้ว
<laughs> นี่ครับแซนด์วิชฟอนต์ร้านทอง ยากุซ่าเขาติดหลังเบาะเขาเป็นฟอนต์แบบ อะไรนะยังกี้เขาติดฟอนต์แบบดู
ป้ายสำนักงานอ่ะ
ป้ายสำนักงานใช่ไหมนี่เราของไทยเราคลาสสิกคลาสสิกก็ต้องฟอนต์ฟอนต์ร้านทอง
เยาวราชสไตล์
เยาวราชสไตล์ เรา Chinese boy ชื่อจีนไง
มันเป็นเอกลักษณ์ไทโปบ้านเราเว้ย
เออ
เราว่ามันก็มีฟอนต์เนี่ยฟอนต์ฟอนต์อย่างอื่นบ้านเราเห็นว่าฟอนต์ยันอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าฟอนต์สิบล้ออ่ะมันมีมันมี
ฟอนต์สิบล้อมันก็เป็นไทโป
ใช่
สไตล์บ้านเราเหมือนกันนะ
ยันเนี่ยกำลังมาเลยช่วงเนี้ยยันยัน
แดดจ๋ากูมาแล้ว เมื่อก่อนมีขับขี่ปลอดภัยเดี๋ยวนี้ต้องมีข้ามถนนปลอดภัยแล้ว
โอ้สะดวกสบายโคตรเจ๋งเลยมาจากไหนก็ไม่รู้
รถไฟรั่ว
คันนี้นะ
เออ
จริงปะเนี่ย เออมีไฟฟ้าสถิตด้วยสายกาวรั่วแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
นี่ฮะสติกเกอร์ฟอนต์ร้านทอง
โคตรเท่
Chinese Style Thailand โคตรขลัง เดี๋ยวเราไป ใช่
ใช่ไหมไปร้านไปร้านบอก
ร้านเบาะ ร้านเบาะในตำนานหน่อยวัดด่านสำโรง
ไหน
ตำนานคือไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เบาะอิตาลี แบรนด์เบาะญี่ปุ่นดังๆที่เราเคยรู้จักกัน
อ่า
มาจากร้านนี้หมดเลยทั่วโลก คือที่เนี้ยทำโครงทำโฟมทำหนัง แล้วก็ไปตีแบรนด์ที่นู่น
อ๋อคือแบบครบวงจรเลย
ครบวงจรเบาะอะไรที่เราเห็นแขวนๆขายคือหน่อยวัดด่านแล้วก็ตีแบรนด์
อืม
เราเลยค่อนข้างเชื่อถือร้านนี้
คือเหมือนเขาเป็นซัพพลายเออร์ของเบาะหลายๆเจ้าอะ
ใช่
โอเคไปบ่ายโมงกับบ่ายสองน่าจะทันแหละเดี๋ยวขึ้นทางด่วนไป
เออเดี๋ยวช่วยค่าทางด่วน
มันด่วนตรงไหนก็ไม่รู้นะ
เออ ไป อ่าเลยตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน อ่าเห็นป้ายทางคำว่าทางเข้าสีแดงไหม
อ่าอ่า
ตรงนั้นแหละ
โอเคเพื่อน ตอนนี้ก็ ร้านขายของแต่งรถเยอะดีนะ
อืม
เข้ามาแบบเต็มซอย
ไม่ขาดสายไม่ขาดสาย วันนี้ถือว่าเรามา ร้านหน่อยช้ามากนะ ไม่รู้รถจะเสร็จกี่โมงวะ
น่าจะกูว่ามันเผลอๆไม่ได้วันนี้
เฮียไม่ได้นี่เฮียเลยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เดี๋ยวมาเอาไง
เฮ้ย
ก็เรามีรถกระบะไม่เห็นเป็นไรเลย
ไปแล้ว คิดง่ายทำยากอีกแล้ว
จอดไหนอ่ะ
โอ้ยหาที่จอดเอา
ตรงนี้เลยได้ไหม
จอดได้เหรอเพื่อน
หน้าร้านเขาป่ะไม่น่าได้เออไปที่อื่น
อืม
เดี๋ยวเรา ต้องเก็บบันไดเข้ารถนะเดี๋ยวหาย
อืม
กลับมาแม่งเป็น เลหลังขายตรงนั้น ห้าร้อยเลยนะราคาแบบหน้าหน้าแค้นมากกี้เพิ่งซื้อมาตั้งแพงแม่งเอามาขายห้าร้อย
เฮ้ยมันจะไม่มีที่จอดไงวะสัตว์
เออ ตลาดนัดมันจะฮิตขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พาเพื่อนมาลำบาก หาที่จอดรถก็รอบครึ่งชั่วโมงแล้ว โอ้โหอันนั้น
เออ
turn มางี้เลยว่ะ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
turnbuckle ลุย อ่ะลืมปลดล็อก
ระวังระวัง เฮียไม่เป็นปูนเฉยเลยก่อน
คือจะเข้าตรงนี้ ไหลวนมาจากตรงนู้น ได้
ไม่ได้
ได้ช่องนี้แหละ
ได้แค่นี้เหรอ
ใช่ครับมันสูงขึ้นไม่ได้
อ๋อแล้ว
เพราะว่า มันเป็นฟองน้ำขึ้นมาจาก
ฟองน้ำอย่างเดียวทำไม่ได้
ใช่ไหม ใช่แล้วเราดึงไงเราดึงผ้ามันก็จะม้วนลงไปข้างหลัง
มันก็จะม้วนลงไป
ใช่ครับอ่า
แล้วถ้าที่นี่เราทำโครงได้ไหมพี่
ตีโค้งตรงอะตีแต่ตีขึ้นสูงไม่ได้ตีอันนั้นคือลูกค้าต้องไป
ต้องไปทำมา
ต้องไปทำมาแล้วผมขึ้นฟองน้ำอย่างนั้นน่ะได้ ไอ้โจ้ ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่โครง
ไม่แนะนำสีขาว แนะนำถ้าจะเป็นขาวให้แนะนำเป็น ใส่เป็นเส้นมันคิ้วเขาเรียกว่าคิ้ว เห็นได้ตัวท้ายแดงใช่ไหมท้ายแดงเส้นคิ้วอ่ะ
สรุปเบาะทำสูงไม่ได้เพราะไม่ได้เชื่อมมา
อ๋อ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอหามาอีกใบก็ได้หาโครงเปล่ามาใช่ป่ะ
รอบหน้ามา เออ
แต่กูว่าแม่งแบบไอ้ตรงไอ้ตรงพนักข้างหลังอ่ะ
เออ
ไอ้ตรงนั้นอ่ะเราเราต้องไปหาร้านเหล็กให้เขาแบบตีขึ้นมาใหม่ยิงไอ้เหี้ยมึงว่าพนักพวกแบบหาพนัก เฟอร์นิเจอร์เก่ามา custom แบบย่นเข้ามาอย่างเงี้ยจะได้ปะ
ว่าเอาแผ่นเหล็กไปเลยดีกว่า แผ่นเหล็กตัดตามรอยแล้วก็แปะแม่งเลย
หลังจากพี่เขาปาดโฟมเป็นขนมปังเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เบาะที่สวยงามขึ้นรูปมาแล้ว
มีเข็มขัดป่ะ ไม่มีนะ มีเข็มขัดด้วยนะหวาน
งอโอเคขอบคุณครับพี่หน่อย
หน่อยวัดด่าน
ขอบคุณมากครับ
นี่นี่ทำโปรเจกต์อะไรเนี่ย
ผมทำซ่อมรถกันอยู่ครับ
รถญี่ปุ่นพี่
อ๋อทำแนวญี่ปุ่นเฮ้ยญี่ปุ่นมันทำนี่วันงั้นงั้นงั้นไง
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยพี่
ใช่ครับ
งั้นใช่ป่ะ
อย่างนั้นเลย
ยังกี้เลย
เหรอ
ครับยังไงงั้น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 งี้เลย
อ่าตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่เฮ้ยมันมีงานทุกวันอาทิตย์ใช่ป่ะเช้าเช้าที่ไอ้อะไรนะ
ใช่ เออเขาสาร
เออข้าวสารใช่ป่ะทุกทุกอาทิตย์เรื่องไงก็จำไม่ได้
ใช่แต่ แต่ช่วงนี้ก็เขาหยุดโควิดไปก่อนนะพี่ถ้า
เฮ้ยมันเพิ่งเปิดมาไม่ใช่เหรอ
เขาระงับโควิดไปอีกแล้วเออ
หยุดอีกแล้ว เออแต่คนมันตีมตีมเหมือนญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเลื่อนไปอีก
โว้ยแต่มันมีเช้าเกินเลยเท่าไหร่ตีเท่าไหร่นะ
ตีห้า
เออมีรถมีอยู่แล้วด้วยไปซื้อมา
อันหนึ่งนี่
มีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วพี่
อ๋ออยู่แล้วรอดตัวไปนี่
โอนได้
แต่นี่ราคามันไม่ถูกนะหลายพันกันนะ
พี่พี่เชื่อว่าตอนผมได้มาผมได้มาถูกมาก
ตอนนั้นมันยังไม่เล่นไง
ถูกมาก ใช่ใช่
ใช่
ตอนนี้มันเล่นกันไง
อันนี้ไม่เล่นแล้ว
ใช่มันเล่นกันแล้วมันแพงนะ จี ดี โอ อ่ะเมื่อก่อนนี่แม่งสี่ห้าพันเต็มเลย
ใช่
ผมได้มาวิ่งสองพันโลเองอะตอนแรกใช่ครับ
เลอ แต่มันโคตรทนเลยนะรุ่นนี้
ทนจริงพี่
จี ที โอไม่ทนจริง
ทนทน
ด้วย ตอนนี้มันเล่นแล้วเห็นวัยรุ่นมันเล่นกันแต่ก่อน
ใช่
โอ้อันนี้เป็นหมื่นเลยพี่
มันมาเล่นคาเฟ่
ท้อมันเยอะนะฮะมันแบกถังแก๊สได้อะไรเงี้ย
โอ้ยมันทุก
แปดหนึ่งหนึ่งสี่
ใช่
ข้าวสารได้เป็นกระสอบกระสอบ
เขาติดผ่านเลย
สุดยอดแล้วบรรทุก
ได้ครับพันหนึ่ง
มาแล้วมาแล
ไอ้ตัวนี้น้ำยาลบสกินนะ
้ว
น้ำยาลบสกิน
โอ้
เดี๋ยวน้ำยาลบสกินกับฟองน้ำ
งอ
ว้า ตอนแรกนึกว่าจะแบบกิบแดงคาดด้วย
เออดีแล้วที่ไม่มี
ได้ว่ะโคตรเอา Support local brand บางทีนะ การแต่งรถอย่างเงี้ย เราแบบสนับสนุนแบบว่าอู่นะ ในท้องถิ่นอู่ในแบบบ้านเราผู้ผลิตในบ้านเรานะ
อืม ที่จริงก็ไม่ได้
บาง
local มากนะ อันนี้พี่หน่อยแกก็ถือว่า worldwide มากระดับหนึ่งแล้วนะ
แต่บางทีนะแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องเป็นของนอกทั้งหมดนะ
อืม
ของบ้านเราเนี่ยแหละ อยู่ที่เราจะเอามันมา match เอามันมาแบบ mix ยังไง
อืม
นี่เอาไปเสร็จไปอีกหนึ่งเรื่องนะ
ใช่ จบไปอีกงาน
ยังเหลือสีป่ะ ต่อไปเราทำสีกันดีกว่าพี่ขอ
ต่อไปทำสี
ใช่ เหลือฝาถังนะซื้อฝาถังก่อนดูดิมันแบบซีลมันร่วงหมดแล้ว
เอาดิ อืม ซึมกระจายหมดเลย
ซีล กรอบหมดแล้วมั้งเนี่ยนี่เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวไปซื้อใหม่
นี่
แถว
ซีลหรือข้าวเกรียบกุ้งเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปดูแถวแยกปิ่นเกล้าน่าจะมี เดินทางตอนนี้เราอยู่ไหนกันนะ
เราอยู่สำโรง
เราอยู่สำโรงเดี๋ยวสำโรงปุ๊บไปจรัญต่อก่อนไปจรัญลากรถส่งพี่รวยคันนึง ดีนะได้แวะไปดูเครื่องที่บ้านพี่รวยด้วยว่าแบบพี่รวยแบบประกอบแบบเป็นยังไงบ้างแล้วนะ
ได้
ไปดูไปดูวันนี้มีภารกิจให้ลูกพี่พอดีจัดไป โอ้นี่ว่าท้ายรมดำที่บอก
ใช่ทายลมดำนี่บอก
เออบอกให้มันดูซิ่งขึ้นเลยนะเออมาดูซิ่งขึ้นเลยพอเป็นท้ายรมดำแม่งดูซิ่งเลยแจ๋วแจ๋ว
ดูซิ่งใช่ไหม ก็จะเสียดายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดไปทำสีสติกเกอร์นี้ก็ต้องหายไปด้วย
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเขียนให้ใหม่
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวไปขอที่คุณกรกฎก็ได้
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขอที่คุณกรกฎกันแผ่นนี้
เอามาชิดๆหน่อยก่อน
เอ๊ะ
เออคิวกินอีกอะ
อย่างนี้ได้ปะ
ได้ได้เพื่อน ไหนชิงไฟมึง
ชิงได้มึงดูสภาพถนนด้วยเนี่ย
ม็อบและการทำร้ายประชาชนมีอยู่ทุกวันนะครับ แค่เราไม่รู้
เดี๋ยววันนี้ก็มาเอามอเตอร์ไซค์ที่ร้านเพื่อนเอากลับไปขาย เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปบ้านพี่รวยต่อ
อืม ไปนำไป
เออจริงๆรถนี่ก็เอาไปให้พี่รวยแหละ ไหนไหน ไหนร้อยสิบ
เดิมๆเลยครับ
ใช่
ค่อยๆนะ
หมุนอยู่
หมุน
ไหนวะ เฮ้ยแป๊บนึงนะเพื่อน
ครับก็นึกถึงกูบ้างนะ
แรงเปล่าแรงเปล่า
แรงแรงเครื่องไม่ร้อนเลย
โอ้นี่ Easy Rider ลมตีหน้าเลยอะ
ลมตีหน้า เลย
Born to be Wild เลยอะ
ตอนบีวาย
กูทำงานได้ประมาณนึงอ่ะ นั่นแหละอย่างที่มึงบอกกูมาเลย
โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อย
แต่ผมว่ารถพี่อะทำไม่ยากชาลีอะของมันยังครบอยู่เลยพี่ สภาพรถแบบแห้งๆเลยอะ ก็แค่แบบเดี๋ยวเราก็วางเครื่องเอาเอาเครื่องคันนี้ นี่เราต้องทำไงกับมันบ้างนะพี่
ก็ไปเก็บหน้าเรียบครับ ให้ลงกลึงเขาทำวาล์วเลยก็ได้ ลองถามเขาดูว่าเขาทำวาล์วไหม
ได้ครับพี่
เดี๋ยวให้ไปตรงตรงรังสิตอะที่ตระกูลเขาส่งอะ
ได้ครับพี่รวย
บดวาล์วตั้งตั้งชิมวาล์วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาให้ยาย่าบดให้ก็ได้
ก็จริงๆก็ให้ยาบดก็ได้นะพี่
อ๋อก็ได้งั้นเก็บหน้าอย่างเดียว